กราบสวัสดีครับ คุณพ่อเปิ้ล
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับผม
พ่อเปิ้ลครับสัวัสดี
บ
พ่อเปิ้ลสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
วันนี้ถือว่าโอกาสดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดินทางผ่านมาก็เลยแวะมาเล่นเยี่ยมยามถามข่าวน้ำหนองนุ่งกับพอดีมาเจอกับสิว่าคุณพ่อเนาะ
ครับผม
คุณพ่อเปิ้ลเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีว่าสั่นพอเที่ยงเลยจะเอาตัวเลขเด็ดๆไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องฝันว่าจังไหนเนี่ยครับผม
อ๋อหลังจากเมียเสียไปสี่ปี
โอ้เสียแล้วบ่
เมียตายไปสี่ปีแล้วแหละครับภาษาบ้านเฮาเนาะ
โอ้โอ้สี่ปีแล้ว
ครับสี่ปีแหละ
ครับ
บ้านนี้ก็มาเฮ็ดงานรับเหมาก่อสร้างเล็กน้อยก็พอดีว่าเมื่อยเนาะ
ครับ ครับ
ฝันนอนแล้วฝันว่าผู้เฒ่านี่ผู้เฒ่าสมัยโบราณเนาะใส่บักกะแลงเนาะเป็นอันเพิ่นเพิ่นมีลูกสาวมาจังซี่นะ
อืม
เพิ่นว่าอยู่ผู้เดียวอีนางนี่มันก็บ่มีผัวเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
อายุมันสี่สิบเจ็ดปีเพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นก็ยิ้มๆหรอกนะครับมากับแม่น่ะมาหน้าบ้านผมสิเป็นเถียงเนาะเป็นเถียงหน่อยนะ
ครับ
ก็เลยว่าโตสิว่าจังไดล่ะเฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นสิว่านำผมบ่ว่า
โอ้เพิ่น เพิ่นว่าอยากให้พ่อเปิ้นเอาน้ำเพิ่นเอาน้ำลูกสาวเพิ่น
เออว่าครับแม่นเอาเอาลูกสาวมาให้เบิ่งก็สิเป็น้ผีแหละเนาะเว้าภาษาบ้านเฮานี่น่ะก็ตื่นๆแน่อยู่บ้านเพิ่นก็ถามว่าอยู่จังไดผมอยู่ผู้เดียวผมก็เลยว่าลูกๆมันก็เป็นเฮือนเป็นซ่านแล้วล่ะลูกสาวก็บ่ปากดอกยิ้มๆเนาะ
โอ อ๋อ ลูกสาวเพิ่นนั่น
ตาม ครับยิ้มๆตามผู้ชายก็สำเรื่องตาเบิ่งแน่ล่ะเนาะธรรมดา
ครับ ธรรมดา
เป็นแนมตรงๆมันก็สิเกินไปละมั้ง
แมน
ครับแม่นบ่ล่ะ
แมนแมนครับแมน
บ้านเพิ่นก็เลยว่าโตอยู่ผู้เดียวมาจักปีแล้วผมว่า สองสาม ปีแล้วล่ะ
เพิ่นถาม
ครับอีนางน่ะมันก็บ่ทันมีผัวดอกมันผัวมันตายคือกันเพิ่นว่า
อื ม
สาวเพิ่นนั้นก็นั่งคุยกันโดนเติบบัดที่นี่คุยไปโดนเพิ่นก็เลยว่าแม่สิเมื่อได้บ้านเพิ่นว่านะครับ
ยายคนนั้น
ยายคนนั้นน่ะเพิ่นก็เลยนับเงินให้ผมนะครับใส่มือให้หกสิบเจ็ดบาท
โอ้ เอาเงินให้
เอาเงินให้ไว้ให้ผมซื้อกินเพิ่นว่าอยู่ผู้เดียว
จักบาทก็ครับ
หกสิบเจ็ดบาทครับ
หกสิบเจ็ด
ครับใบใบเศร้าสามใบเนาะก็เหรียญหาก็เหรียญสองบาทตามมารยาทของของของคนก็ต้องไหวเอาเนาะครับแม่นบ่
แม่นครับผม
แม่สิเมื่อได้บ้านเพิ่นก็หันหลังยางยางก่อนลูกเพิ่นนะลูกสาวยางน้ำกลนจังซี่ประมาณนะ
ลูกเพิ่นคนผู้งามบ่ล่ะลูกเพิ่น
เมื่อกับว่าไข้ตื่นมันแล้วครับลูกขึ้นมาดีใจหุ่มๆพุ่นเลยเนาะ
อืม โอ้ ก็แม่นอีหลีก็ดีใจหุ่มเนาะ
<laughs> มันมันก็บ่แม่นอีหลีแล้วครับมันหายากตัวเรื่องสั้นนั้น
อืมแต่ว่าบ่แม่นคนบ้านเฮาบ่ครับ
เพิ่นเอาเงินให้ บ่บ่ผู้เฒ่าผมบ่ปรากฏเห็นเลยเฒ่าเฒ่าอีหลีผม
บ่บ่ บ่เคยเห็นหน้าเลย
บ่ครับผมขาวเลยแหละเพิ่นเอาเงินบ้างใส่แต่ว่าผมมักว่าหาหกเจ็ดบอกกันภาษาเลขเนาะพอมือแต่เฮามันหานิ้วแม่นบ่
โอ้ฝ่ามือ
เพราะว่าผมแบมือเอาสิเนาะเฮาก็สิย่อมือไหวกับแบมือเอาสินะ
โอ้โอ้ โอ้แบมือเอาเลย
แบมือเอาผมว่ามันจะเป็นหาหกเจ็ดบ่ขันขันเป็นภาษาเลขเนาะ
ครับ
ก็ลูกสาวเพิ่นก็สี่สิบเจ็ดปีจังซี่มันสิสี่เจ็ดเจ็ดสี่บ่ประมาณนี้แหละ
แต่ว่าหกหกเจ็ดออกก็ได้ ไปมันหมาดงวดหนึ่งหันเด้
จัก จักแล้วล่ะครับ
<laughs> หามันกลับมาเนาะ
หามันกลับมา แต่บ้านเลขที่ผมน่ะหกสิบเก้า
หกสิบเก้า
ครับ
อืม
ผมน่ะเกิดพศสิบสี่อายุ
โอ้เพราะว่าพอฝันน่ะนั่งอยู่เทิงเฮือน
บ่นั่งในเถียงหน้าบ้านผมสิมีเถียงหน่อยตัว
โอ้มันจะเป็นเถียงน้อย
เป็นเถียงหน่อยอยู่หน้าบ้าน
แต่เฮือนหลังใหญ่อีกอีกหมองหนึงอยู่นำกัน
มีเฮือนหลังใหญ่ทั้งหลังครับ
โอ้
เอ๊ะผมเมียผมตายสามสี่ปีผมเคยฝันจังซี่เลยผมก็ตื่นๆอยู่ดอกลุกขึ้นมาตื่นๆอยู่
อื
ไม่เคยฝันฝันเห็นแต่เมียส่วนมาก
ม ครับ
พอลองมาฝันเห็นว่าผู้เฒ่าใส่ลูกสาวมาให้นี่
จูงแขนมาไวๆเลยแม่นบ่
ยางน้ำกลนกันครับแม่กับลูก
อ๋อ
แต่ลูกสิแต่งตัวทันสมัยดอกใส่เสื้อยืด
แต่ว่าตัวตัวคุณยายนั่นสิใส่เสื้อบักแลง
เสื้อบักแรงอันสิน
ใส่ผ้าถุง
สินตีนไล่ภาษาโบราณน่ะนะครับมันเป็นสินอีหยังอะ
โอ้เขาจะเอิ้น
ไล่ๆในในตีนมันน่ะ
ตีนมันเขาสิเขาเจินใส่ต่างหากจังซี่เนาะ
แม่นครับใส่ตีนต่างหากน่ะคือคนโบราณน่ะก็ตามมาคนโบราณน่ะ
อ่าใส่ตีนต่างหากครับ คนโบราณ อืม ครับผม
แต่ลองๆเบิ่งหามันแม่นนะคันว่าผู้เฒ่านี่
ก็เพิ่นเอาเพิ่นเอาฮอดเงินมาให้เอาฮอดลูกสาวมาให้เนาะบ่แน่เด้เนาะ
ผมก็บ่ บ่เคย ครับเอาเงินให้เพิ่นว่าไว้ถ้าซื้อกินเพิ่นว่าว่า
อืม
มือเฮามันก็หานิ้วเนาะ
ครับ
คันคันเป็นผมแปลเด้
แม่นอยู่กับแบแบมือใส่แนวนี้มันก็ถือกี่ดีครับคันแบมือแนวนี้มันก็ต้องหา
ครับ ครับคันแม่น
มันต้องเป็นหาล่ะ
มันต้องหานิ้วเนาะนี่มือคนน่ะคันสี่มันก็สิบ่ปกติละมั้งคนนั้นครับ
ครับ แม่น แม่นครับผม
เนาะ มันก็สิหกเจ็ดนั่นแหละเนาะคันสองโตผมว่าแม่นบ่ครับ
ครับ มันก็สามารถเป็นไปได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเลขนี่นักเสียออกไปปุ๊บงวดที่ผ่านมาเป็นตัวนี้
ครับ ครับผมก็ ลองลองเสี่ยงเบิ่ง ก็ซ้ำ
มาซ้ำอีกก็ได้ครับผมบ่ซั่นก็อาจจะหมุนกลับมาจังซี่ก็ได้เนาะบ่แอมเนาะ
ลางเทื่อก็ สิขึ้นบนลงล่างจังสี่สองโตจังสี่ก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับนี่เป็น
เพราะมันสิสับเด้ส่วนมากนะคันคันผู้เพิ่นมักเลขเนาะผู้เพิ่นบ่มัก
ก็ถือว่าฝันดีเด้เนาะบ่แอมเนาะ
ครับผมกำลังฝันเห็นผู้เฒ่า
สิได้ฮอดเมียสิได้ฮอดเงิน
ว่า โอ้ยคันแม่นเรียกกันดีใจหุ่มแล้วเนาะต้องไปหาหมอก่อนล่ะ <laughs> เข้าห้องแลบก่อนจักหน่อยก่อน
ต้องเดี๋ยวซะก่อนว่าซั่นก็แม่นเรื่องจริงเนาะ
ครับ
มันก็ต้องดีใจล่ะครับท่านผู้ชมเพราะว่า
โอ้ดีใจตัวผมอยู่ผู้เดียว สามสี่ ปีแล้วเนาะ
อ่าภรรยาก็เสียหนีจากไปตั้งสามสี่ปีแล้ว
ครับสี่ปีแล้ว ครับครับ
ห้วยคันมีผู้มามักกันผู้หน้าตาดีก็บ่ว่าแล้วเนาะ
มันมันบ่มีนี่ติล่ะครับก็สิดีใจนั่นคันมันมีก็ยังใครแน่ตัวละเนาะ
แต่ว่าความเป็นจริงมันบ่มีหรอกครับท่านผู้ชมเพิ่นบ่ได้มี
มันบ่มีหายากหายากความผู้ชมหายาก
อันนี้เป็นความฝันเนาะความฝันก็ยังดีใจซ้ำนี่
ครับ ครับ
ถ้าเลขออกห้า หก เจ็ดแห่งสิคักกว่านี้ เห็นบ่บ่แอม
อีหลีตัวครับจังซั่นตัว
<laughs>
เพราะว่ามันมันเมื่อยเนาะครับเพราะเฮ็ดงานก่อสร้างมันสิเมื่อยเด้เพลียอ่อนเพลียสินอน
ครับ อืมแต่ตามจริงคนเฮาคันเฮ็ดงานเมื่อยๆไปนอนนี่บ่ค่อยฝันเด้
ก็ ฝันอยู่ครับผมสิฝันแต่ก่อนฝันเห็นตั้งแต่เมีย
อื
ช่วง
ม
ตาย ก็
แต่จริงยัง
หะไปหะมานะบ่าวแอมหะไปหะมาเด้ หาบ่เข้าโกจักเทื่อ
อืม อ๋อ
แต่ก่อนนู่นนั่นถือเรื่อยหกเก่า ถือเรื่อยเด้แต่ ปีสองปีนะถือเรื่อยช่วงเมียตายใหม่ๆถือเรื่อย
ครับ อืม
ผมมักเล่นเลขบ่เล่นหลายดอกร้อยสองร้อยนี่ล่ะ
อ๋อครับผม เอาบอกตัวเลขให้
บ่มี
เอฟ ซี มันฟังไหมนะครับผม
คือ เมียนี่ตายไปสามสิบปีนะครับพอดีว่าผันเห็นผู้เฒ่าเพิ่นพาลูกสาวเพิ่นมา
ครับ
ยานกลกันมาเพิ่น เพิ่นว่าโตอยู่ผู้เดียวบ่เฒ่าครับผมเลยว่า เพิ่นเลยว่าอีนางมันก็มีผัวคือกันจังซี่
อืม
ตัวสิเอามันบ่ประมาณนี้นะภาษาบ้านเฮา
ครับ
น้องมันสิวันผมบ่ล่ะ ว่าดอกลูกเพิ่นก็ ก้มหน้าอยากอายแน่เนาะ
ครับ
ตามภาษา วัยรุ่นรุ่นใหม่เนาะ
ครับ
เพิ่นว่ามันนั่นได้สี่สิบเจ็ดปีอีนางนี่เพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นลูกเพิ่นอีนางเนาะ
ครับ สี่สิบเจ็ดปี
สี่สิบเจ็ดปีครับ สิหัวยุ่มๆดอก
ครับ
นั่งก้มหน้าดอกลูกสาวนั้น
ครับ
ผมก็เลยสำเรื่องตาเบิ่งเนาะตามภาษาผู้ชายมันบ่
ครับ
คันสิแนมแนมตรงหลายมันสิแห้งเกินไปนะ
ก่อนสิกลับเพิ่นเอาหยังก็ให้พ่อเปิ้น
เอาเงินใส่มือให้หกสิบเจ็ดบาทผมก็เลยย่อมือไหว้กะแบมือเอานิ้วมือเฮานี่มันหานิ้วเนาะครับ
เงินใส่มือ ครับ
มันสิเป็นหาหกเจ็ดบ่เฮาสิตัดเอาสองโตบ่จังซี่เนาะเนาะบ่าวแอมเนาะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็ครับผม
หกหกสิบเก้าครับ
บ้านเลขที่หกสิบเก้า
ครับคนนั้น
อ่านี่ครับเบิ่ง
คนห้าสิบ
ตัวเลขเนาะ
ครับ
เพื่อว่า เอฟ ซี ท่านใดจะแคปหน้าจอไว้เบิ่งเอาลงอีกจักหน้อยครับผมแมนครับผมจะบังหน้าเจ้าของหาผู้สาวเพิ่นถามหาโอ้ยพอเปิ้นนี่
โอ้ดีใจแล้วครับ
<laughs> หาหกเจ็ดเด้อครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ตามจริงเพิ่นเอาเงินให้หกสิบเจ็ดบาท แต่ว่าแบมือออกไปครับผมมือนี่ก็ถือว่าเป็นหา
ครับ
พอเปิ้นก็เลยว่าตีให้สามตัวเป็นหาหกเจ็ดอายุของผู้สาวที่มากับผู้เฒ่านี่สี่สิบเจ็ดปี
ครับ
บ้านเลขที่หกสิบเก้าเนาะไปมักตัวใดชุดใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับผมเนาะพอเที่ยงการเดินทางมาเพื่อติดตามเอาตัวเลขว่าฝากพี่ต้อนน้องครับผมเพื่อเป็นแนวทางแนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกเจ็ด
ครับ ครับผม
ให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะสุดท้ายนี้ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับทุกคนได้เบิกกันสุขทุกคนคลิปนี้พระเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณพ่อเปิ้ลครับผมั
สวัสดีคร บ
ขอบคุณครับ